สวัสดีค่ะ อินุบลประเคนแสงหลักสูตรคหกรรมศาสตร์โรงเรียนการเรียนค่ะ วันนี้จะมาสอนทำน้ำพริกกะปินะคะ ให้นักศึกษาหลักสูตรคหกรรมนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีไม่เยอะนะคะ ก็จะมี กระเทียมต้องเป็นต้องเป็นต้องเป็นกระเทียมไทยนะคะ
ครับ ทำไมต้องเป็นกระเทียมไทยด้วยครับ
เพราะว่ากระเทียมไทยจะมีกลิ่นหอม แต่ว่าถ้าเป็นกระเทียมจีนหรือกลีบใหญ่เนี่ย จะมีกลิ่นไม่ไม่หอมนะคะ นะคะ แล้วก็อันนี้พริกขี้หนูสวน สังเกตได้ว่าเม็ดเล็กนะคะ อาจจะมีรสชาติเผ็ด อันนี้เนี่ยต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าสมัยนี้พริกแต่ละ แต่ละที่ที่เราไปเก็บมาอาจจะมีรสชาติเผ็ดไม่เผ็ดต่างกันถูกไหมบางทีร้านส้มตำสมมติเราไปเราไปกินส้มตำเอาพริกสามเม็ดร้านนี้อาจจะเผ็ดมาก แต่ว่าพริกสามเม็ดบางร้านก็ยังไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความชอบของเราด้วยนะคะ
เดินครับ
ครับ สี่สองเทคสามห้าสี่สาม
จากที่เราต้มแก้วของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นน้ำพริกกรอบเป็นลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะเห็นไหมสีสันก็จะ อ่ะต่อไปก็ถึงการขั้นตอนการเสิร์ฟแล้ว ทีนี้เราจะลองจับเสิร์ฟแบบง่ายนิดนึงปกติเราก็จะใส่ถ้วยธรรมดาใช่ไหมคะอันนี้เราจะใส่ลงไปในแก้วก้านให้ดูว่าขนมไทยของเราเนี่ยก็ใส่ออกมาเป็นแบบ ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างแรกเลยเราจะใส่ตัวทับทิมลงไปก่อนนะคะ
กุ้งแห้งบางที่อาจจะมีลักษณะที่แข็ง
อือฮึ
ลักษณะแข็งทีนี้เนี่ยอาจารย์ก็เลยเอาไป ต้มน้ำแช่ในน้ำร้อนก่อนต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ
โอ้
แล้วก็เอาส่วนผสม ก็คือ ตวงกุ้งแห้งเนี้ยนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ในน้ำร้อน
อืม
จนกระทั่งมันนิ่มแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็ผึ่งให้ให้ให้แห้ง
ครับ
เนี่ยกลายเป็น แต่ตอนนี้กุ้งมันจะนิ่มแล้วแต่ก่อนหน้านี้กุ้งเขาจะแข็ง
โอ
นะคะ
้
ต่อมากะปิค่ะกะปิลักษณะของกะปิเห็นไหมคะ เอ่อจะเป็นลักษณะคล้ายๆ คล้ายๆไงเป็นก้อนๆเหนียวๆนิดนึงนะคะสีแต่ละที่แต่ละจังหวัดหรือว่าแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ก็คือถือว่าสีก็สวยถือว่าเป็นกะปิที่สีสวยนะคะไม่ดำมากจนเกินไป
ถ้าสีสวยต้องไม่ดำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็น้ำปลานะคะแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะแล้วก็น้ำมะนาวแล้วก็มะเขือพวงนะคะน้ำพริกกะปินะคะเป็นอาหารครึ่งจิ้มค่ะ ก็เราสังเกตว่ามีน้ำพริกกะปิแล้วก็ต้องมีผักนะคะสำหรับจิ้มด้วยนะคะก็ทานคู่กันนะคะ ทีนี้เนี่ย ก่อนจะทำน้ำพริกกะปิเราก็ต้องนำกะปิเนี่ย ไปปิ้งก่อนเพื่อทำให้กะปิหอมเพราะว่ากะปิก็จะมีรสชาติ ที่เค็มนะคะแล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัวคือกลิ่นคาว
อ๋อถ้าเรานำไปปิ้งใช่ไหมคะ
ทราบไหมเอ่ย กะปิทำจากอะไร อยากถามอยู่ใช่ไหม
ค่ะไอ้
อ่า
ที่ลักษณะเหมือนกุ้งตัวเล็กๆไหมคะเขาเรียกว่าตัวเคยไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ เกโอ้โหมีความรู้นะคะ <laughs> ทำอ่านเดี๋ยวอาจารย์ดูวิธีห่อห่อไปคุยกันไปเนาะ
ครับ
ก็คือว่าเคยนะคะเคยก็คือกุ้งกุ้งชนิดหนึ่งนะคะก็คือเป็นกุ้งตัวเล็กๆนะคะแล้วก็มีลักษณะเอ่อเวลาเวลาคนเขาจับขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเอาเคยเนี่ยไปตากแดดก่อน
อืม
ไปตากแดดให้แห้งเลยนะแล้วก็เอามา เอ่อเอามาคลุกกับเกลือ ค่ะพอคลุกกับเกลือเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเอามา หมักในโอ่งหนูเคยเห็นไหมในต่างจังหวัดเออนั่นแหละค่ะเอามาหมักเสร็จแล้วก็พอได้ระยะเวลาเขาก็จะเอาขึ้นมาขาย
เคยค่ะ อ๋อก็จะเป็นกะปิ
นี่ก็เป็นกะปิแบบนี้นะคะทีนี้เนี่ยพอห่อได้แล้วนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะเอาไป
ปิ้ง
ปิ้งนะคะ ค่ะนี่เราก็ปิ้งมาสักระยะหนึ่งเห็นไหมคะใบตองเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีคล้ำสีดำแล้วนะคะก็แสดงว่าข้างใน
เข้าถึงข้างในแล้ว
เข้าถึงข้างในแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไปเปิดดูซิเป็นยังไง
หอมออกมาเลยอะฮะ
เหรอคะ เออใช่อาจารย์ก็เพิ่งได้กิน อ่า โอเคอยาก
ก็จะแห้งเนาะ
วางใส่ไว้ในนี้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตำส่วนผสมอื่นก่อน มันก็จะแห้งขึ้นกว่าเมื่อกี้นี้นะคะ อย่าค่ะเอาลงไปเลยค่ะ เออ อ่ะทีนี้เพื่อให้เก็บหน่อย ต่อมาอ่ะใครจะช่วยอาจารย์ตามหนูตาม
โอ้
อ่าหนูตาม ทีนี้นะคะอันนี้คือกระเทียมไทย
ครับ
ใส่ไป
ทำได้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ตามได้เลยค่ะ
ต้องให้ละเอียดเลยไหมคะอาจารย์
ค่ะต้องให้ละเอียดค่ะ เพราะว่า
อันดับแรก
ต้องให้ละเอียด
อ๋อเราก็จะใส่กระเทียม ตอนแรกเลย
ใช่ค่ะ เผ็ดไหม เผ็ดแล้วกันเนาะ ใส่ให้หมดเลย ตอนนี้เนี่ยระวังมันกระเด็นเข้าตาหนูก็ป้องๆไว้นิดนึงนะคะ พอเข้าพอเข้ากันแล้วนะคะ ใส่มะอึกต่อได้เลยค่ะ ใส่ไปเลย
อาจารย์ถ้าเกิดบ้านไม่มีมะอึเราจะใส่เป็นผลไม้ไอ้อย่างอื่นได้ไหมครับอาจารย์
ก็ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้
อืม
ก็คือก็คือสร้างรสเปรี้ยวหรือว่าเรามีมะดัน
อืม
เราก็ใส่มะดันก็ได้ค่ะมะดันก็มีรสเปรี้ยวเหมือนกันเนาะ
มาดัน
อ๋อ
ละกำก็ใส่ด้วยได้นะคะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ อ๋อระหว่างที่เพื่อนตำเนี่ยพอดีอาจารย์ได้เตรียมกุ้งแห้งถ้าสมมติว่าเราเราใช้กุ้งที่เป็นตัวตัวเมื่อกี้ แล้วก็มาตำด้วยสงสัยจะใช้เวลานานแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นเราควรที่จะเอากุ้งแห้งที่เราแช่น้ำแล้วก็ผึ่งให้แห้งเนี่ยเอาไปโขลกให้ละเอียดก่อนเพื่อช่วยทุ่นเวลาในการตำมากขึ้นนะคะ
อ๋อ
อ่าอ่าพอมะอึกกับส่วนผสมอื่นๆเริ่มเข้ากันได้นะคะอาซานใส่
อื
กุ้ง
ม
กุ้งแห้งนะคะ อันนี้เมื่อกี้น้ำมันจะแฉะเนาะพอเราใส่กุ้งแห้งอ่ะเริ่มมีความมีความข้นละ
มันเหมือนมันดูดน้
อ๋อมันดูดน้ำใช่ไหมคะตัวกุ้ง
ใช่ค่ะ โอเคทีนี้ถึงกะปิแล้ว ใช้ช้อนช่วยคนก็ได้นะคะลูก นะคะใส่กะปิ ทีนี้เนี่ยกะปิเนี่ย เราต้องดูด้วยนะคะเราต้องชิมก่อนเอาง่ายๆว่ารสชาติกะปิของเราอ่ะมีความเค็มไหมเค็มมากเค็มน้อยขนาดไหน
ค่ะว่า ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามันหมักอะไรคะ
เกลือ
หมักหมักเกลือใช่ไหมคะทีนี้เกลือแต่ละพื้นที่ท้องถิ่นแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะหมักไม่เท่ากันถูกปะเอออย่างกะปิบางคนบอกว่าอุ๊ยของเธอแค่ไม่เค็มจังหรืออะไรอย่างนี้บางทีเนี่ยอาจารย์ใช้กะปิสูตรเนี้ยสองช้อนโต๊ะแต่เวลาหนูไปทำสองช้อนโต๊ะจริงที่หนูซื้อกะปิมาหนูอาจจะว่าเฮ้ยทำไมสองช้อนโต๊ะของอาจารย์มันเค็มไปหรือเปล่า คือจริงๆแล้วเราก็ต้องเรียนรู้ด้วยแหละว่ากะปิของเราอ่ะ ควรใช้
มากน้อยแค่ไหน
ควรใช้น้ำปลา เยอะแค่ไหนด้วยนะคะแต่วันอันนี้อาจารย์ได้ดูแลสูตรของอาจารย์มาเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นทำตามสูตรค่ะ <laughs> กะปิของอาจารย์ก็ก็ใช้ที่เดิมนะคะในนี้น้ำปลาใส่ลงไปเลยตามสูตรเลยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้หนูต้องตามมานะลูกหนูแค่คนๆพอไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกระเด็นนะคะ
ค่ะ
ตาลปี๊บ คนเหมือนกัน คนให้มันอ้อน้ำตาลปี๊บเนี่ยมีหลายลักษณะนะบางทีเราไปตลาดเนี่ยอาจจะมีลักษณะเหลวๆหรือบางทีเป็นเป็นลักษณะที่เป็น
แข็งก้อนๆค่ะ
แข็งๆอย่างนี้ก็ใช้ยีเอานะคะคนให้มันเข้ากันนะคะ มะนาว อาจารย์บอกนิดนึงว่ามะนาวแต่ละหน้าเนี่ย ก็จะมีความเปรี้ยวของของมะนาวไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะบางทีน้ำเยอะๆแต่เปรี้ยวยังไม่มากก็มีนะบางทีน้ำ น้อยๆแต่เปรี้ยวจัดมีความเข้มข้นสูงก็ได้ทีนี้เนี่ยก็ต้องช่วยกันชิมนิดนึงนะคะแต่ว่ามะนาวอันนี้อาจารย์ก็ดูมาแล้วว่าเหมาะสมนะคะตามสูตรค่ะอาจารย์ได้ปรับสูตรให้เหมาะสมกับ
ค่ะ ในปริมาณนี้
หน้านี้แล้วด้วยมะนาวลูกที่เราซื้อมาด้วยนะคะ ใส่ไปเลย เป็นไงคะใส่มะนาวแล้วมีกลิ่นไหม
หอมขึ้นมาเลย
มีกลิ่นหอมเลยนะคะแล้วก็
กลิ่นหอมมะนาว
ความเข้มข้นของของน้ำพริกกะปิก็จะมีความเข้มข้นกำลังดีนะคะ อ่ะโอเค ทีนี้เนี่ยอันนี้คือ
มะเขือพวง
มะเขือพวงเราจะไม่ตำให้ละเอียดแต่เราจะบุให้เขาแตกๆเฉยๆ
อ๋อ
อ๋อ
นะคะอ่า
เพื่ออะไรคะอาจารย์
เพื่อเอ่อคือมาเอ่อ
มะเขือนี่จะ
มะเขือพวงเนี่ยก็จะทำให้มีเนื้อมากขึ้น
เป็นเนื้อเพิ่มเนื้อสัมผัส
เป็นเนื้อสัมผัสใช่
เนื้อสัมผัส
เสร็จแล้วนะคะกะปิน้ำพริกกะปิของเราจะสังเกตว่าอาจารย์จะโรย เอ่อพริกขี้หนูเล็กๆไปเขาเรียกว่าลูกโดด
อืม อ๋อ
ลูกโดดแปลว่าสมมติว่าน้ำพริกกะปิอันเนี้ยยังไม่เผ็ดมากพอสำหรับเราเราก็จะตัก
อืม
อ๋
ลูกโดด
อ๋
อ
เพิ่มความบางสมมติว่าเราเราทานร่วมกันหลายๆคนใช่ไหมคะ
อ ครับ
วันนี้ชอบเผ็ดก็
วันนี้ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็เอาลูกโดดไป
ใส่เป็นอืม
อืม
นะคะอ่ะทีนี้ก็มาจัดนะคะใส่
คู่กับผัก
ทานคู่กับผักนะคะเครื่องจิ้มต่างๆก็จะมีทั้งผักทอดนะคะผักลวกแล้วก็ผักสด
อืม
นะคะผักทอดอาจารย์ก็จะเป็นชะอมนะคะชะอมชุบไข่
ครับ
ค่ะ
ทอดนะคะแล้วก็ ขาดไม่ได้เลยก็คือมะเขือ
มะเขือ
มะเขือชุบไข่มะเขือยาวนะคะลูก
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ปลาทูทอดนะคะส่วนผักสดก็จะมีพวกแตงกวานะคะขมิ้นขาวนะคะแกะสลักให้สวยงามนะคะเพราะว่าเป็นอาหารของภาคกลางเนาะอาหาร
ค่ะ ชาววัง
ใช่อาหารภาคกลางต้องมีความประณีตนิดนึง
อา ปรานี
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีผักลวกนะคะผักลวกตรงนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวลวกนะคะมัดเป็นปมๆนะคะแล้วก็มีถั่วพลูนะคะแล้วก็ดอกแคร
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ดอกสโหนมีเป็นบางโอกาส
อ๋อ
เพราะว่า
ครับ
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้มีทุกฤดูใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาดูรสชาติของน้ำพริกกะปิก็คือเปรี้ยวนำ
อืม
เปรี้ยวเค็มเผ็ด
ครับ
ต้องเปรี้ยวใช่ไหมคะเปรี้ยว
ค่ะเปรี้ยวเค็มเผ็ดนะคะ
ค่ะ
ก็
น่าทานมากเลย
เสร็จแล้วนะคะน้ำพริกกะปิ พร้อมเครื่องเคียงนะคะถ้ามีวัตถุดิบที่ที่ดีนะคะแล้วก็เครื่องครบ รสชาติ เป็นธรรมชาติอยู่แล้วก็คือ ออกเปรี้ยวเค็มแล้วก็เผ็ดมันก็ไม่ยากเนาะก็คือเป็น สรุปแล้วเขาเป็นกับข้าวคู่คนไทยมาตั้งนานแล้วอะยังไงก็คนไทยก็ไม่น่าทำยากอะ